สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศ พ่อแม่พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานที่ต่างแดนต่างถิ่นนะครับ พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางสปป.ลาวนะครับสวัสดียามแลงสำหรับแลงนี่ก็พ้อกับช่องลุงอ้วน บ้านนาเนาะครับ มื้อนี้ก็เอารถออกมาเฮ็ดงานครับมื้อนี้มาเก็บงาน ให้พ่อใหญ่ช่วย พู้นน่ะเพิ่นกำลัง เก็บงาน แต่งสถานที่สิไถให้ย่านไถบ่เข้าว่าซั่นเพิ่นว่าเฟียงหกเทิงจูด เทิงถาง เทิงให้เฮ็ดถนนเข้านาให้ ไปไผช่วยเบิ่งดูเฮ็ดไปไหนมาไหนก็ว่า
ฮะ
<coughs> คันนี้มั่งไปไหนก็ว่า
มั่งคันนี้มั่ง
ฮะ
มั่ง เพราะว่าตำได้หันหนทาง
โอ้ให้นี่คันนี้สิไป
เออใส่หนทาง
เฮ็ดหนทาง
เออแม่นบ่นั่นให้นี่
ไปย่างให้พุ่นนู่น
เออ ตัวนี้ยาวเลย ฮอดพุ่นละฮอดทาง เนี่ยมัน
ปีกายเฮ็ดให้เส้นนี้ครับนี่ ทางเที่ยว ถนนรอบนา ปีนี้เพิ่นสิเฮ็ดไปทางพี่ เฮ็ดอ้อมนาเลยรอบนาเลยเพิ่น เฮ้ยช่วย มาแม่เฮ้ย ยังบอกแม่ มื้ออื่นเช้าเที่ยมาแต่เช้ามามื้อยังสิ มาพี่ เดี๋ยว ให้นายจ้างเพิ่น พาเลาะก่อนครับเพิ่นสิเฮ็ดได้มั่งเด้ไปย่างให้พี่ เดี๋ยว
มากยาวเลย
เที่ยเพิ่นบ่อยู่มื้ออื่นพอได้ออกมาพอได้เฮ็ดรถ เฮ็ดไปเลยก่อน
ยาวเลย
ยาวเลย
เออมั่งใส่คู่ ใส่ถุงทางหมดเพราะว่าโมนี่ทางนี่บ่มีดินมีแต่หูหนู
ใส่
แค่นี้แม่นหมดแล้วนี่
โอ้
ใส่ถนนอย่างเดียวตัวคันนี่ นี่ใส่ตัวถนนอย่างเดียว
คันนี้มันคือใหญ่อยู่นี่
ไหน
เนี่ย
โอ้ยยังก็มีน้องหูหนูนี่ว่าทาง
มีแต่หูหนู
เฮ็ดทางนี่นี่แหม
โอ้เสียทางคือเก่า
เออเฮ็ดทางคือเก่า
ว่ามันสิดันมาแปะไปซื่อ
บ่แม่นเฮ็ดทางถนนใหญ่เก่า
โอ้เสียถนนแล่น
ถนนแล่นอ้อมเลย
แม่มขับแล่นรอบนาเลย
เออ
โอ้ เฮ็ดเป็นวงกลมอ้อมนาเลยตัวนี้
ออกสู้เลย
โธ่โธ่โธ่
บัดไปพุ่นกับมานี่ออกที่เลย
แม่มันนี่ คือเฮ็ดสบายคักแท้บัดนี้
เออ
สิขับรถเก๋งแล่นรอบเลยบ่
เออ
โอ้มันธรรมดาตัวนี้ <coughs> คันนี้ว่าใหญ่แต่ละยังว่าน้อยอยู่
อันนี้บ่มีแต่หูหนูอย่างเดียว
คือบ่เอาไปอ้อมไปขัวหนูอะไปซั่ว ฮะคือปล่อยมันมาขวดคันนาแท้ โอ้ย
อย่างนั้นมัน
ไม่สวย อันนั้นหลังคู่นี่ก็เห็นรถแล่นได้คือเขาบ่
เออ
ปักกว้าง3 เมตรรถเนาะ
เออ
โอ้
มันได้เขาเนาะ
ขับเป็นบ่รถเก๋ง กว้างปานนี้
ต้นนั้นคือน้อยแท้น้อยบ่
โอ้ยบ่ทันได้เสริมบ่ทันแล้วอยู่
หั่นละ
เสิร์ฟเบิ่ง
เออเฮ็ดทำนั่นล่ะแต่ว่า
คันทดลองเนาะ
มันกว้างมันแคบอยู่
นี่ครับไถไว้มื้ออื่นสิมาจัดการ ไถไปซะก่อนมื้ออื่นมาดันเอารถ
เออ
จากว่าเราเฮ็ดเอียงดอกพญาสวยก็ได้ ถนนรอบหน้าเว้ย หน้า10ไร่เป็นถนน
ดูนี่
อ้อมเล่นเช่นเลยพวน
เพราะว่าไถอ้อม
โทษโทษ
ตัด
ธรรมดาตัวนี้
เขาตัดนี่เอาตัดอ้อมนี่โคตรเนาะ
ค่าใส่ใจบ่เกี่ยงว่าซั่นโอ้คือสิคักเถอะวะ ปวดแท้พญาสวยนี่
นี่เนี่ย เอาน้ำออกนี้
ฮะ
น้ำออกนี้
หม่องนี้ทางโค้งบ่นี่ โอ้ เฮ็ดหม่องอันห้อง
โค้งนี่
โอ้ ตัวนี้สไลด์โค้งฮอดอันหม่องปั๊มน้ำพี่ตัวหม่อง
ออกเลย
ตู้น้ำห้องน้ำนี่
กันเลย
<coughs> จ่อน้ำก็จ่อไปที่ตัวแดน
แล้วที่ไหนละ
โอ้คนบืดบ่อยากคือว่าตัวนี้ จนได้มาเฮ็ดใส่กุญแจไว้อย่างดีปั๊มน้ำก็ได้
นี่โอ้ไถมันงามเลย
ตกจากคุณมาพี่ รอบหน้าแล่นแช่นเลยป่านนี้ หม่องนี้เฮ็ดสไลด์โค้งเฮ็ดกว้างๆจังว่าได้เนาะหม่องทางโค้งเนาะ
ฮอดที่น่ะที่มันน่ะตีเก่า
พี่แล้วฮอดห้องน้ำโอ้ฮอดอันหม่อง ห้องเก็บปั๊มพี่แล้วพี่
เออ
กว้างจัก4 เมตร 5 เมตรพุ่นแล้วหม่องนี้ เดี๋ยวไปสวยขับรถเก๋งมาสิพาลงคลองหม่องนี้ก็โอ้ยเวียนเท่าแล้วเนาะ ว่างยาอีกแล้วสิว่าดินี่ โอ้
ตัวนี้ให้ตะพ้องไถตัวค่อยฟัน
ฮะ สิฟันมาให้หยังอยู่ค่ายมาดิ
เอาคู่เดียวออกเนี่ย
โอ้คู่นี้ก็มั่งตินี่
อืม
แม่งงานสร้างตัวนี้ คู่นี่มั่งออกเลย มั่งเอาไปใส่ขั้นใต้
เออ
อ๋อเข้าใจบัด
คือเหรียญนั่น
สิแล้วก็สิถามนี่
เอาบ่เหรียญหรอก
ฮะ
ถ้ามันต่ำมันก็เพราะว่าตามนั้นหันเลย
ตำใส่อีก
ให้หาเทิง
โอ้
เพราะว่าข้ามันน้อยอยู่หาแท้น้อยอยู่
ปาดปันข้างหน้าปันหยังว่าข้างหน่อยอยู่
เอาทางก่อน นี่เอาทางก่อน
เน้นหนทางมันเถอะ
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดขึ้นมา
เบิ่งดินบนนะครับมันต่ำมันลาบอะมันบ่สูงเนี่ยก็ดี ค่อยขันค่อยขาดไหม
โอ้ตัวนี้คันหน้าตัวนี้มั่ง
เออตามบ้านเรียนอะไรใส่นี้
ยาวเลย ดันเงินมาใช้คันนี้
โอ้นี่ทางก่อน
โอ้ มันสิเลี้ยวไว้มืออื่นมืออื่นตัวนี้ เบิดมือก็เนาะมืออื่นนี่
โอ้ย
<coughs> มืออื่นก็เบิดมือก็เนาะนี่
มันมืดแล้วเพื่อนน่ะ ออกจากหันมาคือเก่า ฮอดที่
อันนี้ก็มานี่มานี่มานี่
ฮอดพุ่น มอง
โอ้
นั่นละมองศูนย์กลาง
เดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิ
มองสร้างน้ำไว้ศูนย์กลาง
ลองขับรถเก๋งไปสวยลองมึง แล่นรอบหน้าเนาะ
เออ
มันติดบางไหนเข้ากับรถไถลากเอาตัว ฮะ <coughs> รถไถเขาก็มีอยู่ หม่องไหนมันลมหม่องไหนมันติดกับรถไถลากเลย
พวกนาพงมาเสริมจำไม้ก็ค่อยเฮ็ดไม้มันนอนแล้ว
นี่แหละครับ
นอนแล้ว
ถนนสิเฮ็ดมาทดลองให้เพิ่นบ้างแรงเพิ่นมา เสริมคือดีกันหน่อย ก็สิเสริมอยู่ครับบ้านแล้วทดลอง โอ้ ถนนรอบหน้าเลยนี่ เอาหินลูกลังมา <coughs> กบหน้าเด้อ
โอ้ต่อไปที่งั้นมันพุ่นละต่อไป
ให้มันดินอยู่เราลูกลังมาป่วยหน้าเลย
บ้าง
เดี๋ยวเสียขับรถเก๋ง มาแล่นรอบบังไห้ดอกจักรอบสองรอบ
นั่นตัวนั้น
ฮะ
ตัวนั้นเสริม ขึ้นมาซ้ำนี่
เสริมใส่อีก
มองของไฟอะนะ
กอไผ่อยู่ใส่เลยคือบ่เห็นเทียกอไผ่เลยนี่
มองดู โอ้ยโอ้มาเห็นอ้ยู่
โอ ย มีแต่หมองเฉือมหมองเฉือมตัวนี้
โอ้ย มันจำเนาะ
<coughs> นี่แม่พี่น้อง กว้าง 3-4 เมตรแล้วว่าแคบอยู่ว่าหั่น แล้วเสีย10ล้อมาแล่นให้ได้บุ พอช่วย โอ้โห กว้าง4 เมตรพุ่นนี่เฮ็ดไว้ให้นี่
มองที่กลางมองท่องนู่นนะ
ไปอีก โอ้ตามท่งทิวเฮ็ดไว้นี่บ่
ตรงกลางมัน ว่าตัวนี้ถือมาตัวนี้มากอยู่นี่
ว่ามันเฮ็ดฮอดนี่เด้อน้องเว้ย
มองมากเหรอ
ฮะ
ตัวนั้นมากออก
มั่งซะอีก
เพราะว่าต่ำมันนี่เลยมัน
โอ้
เป็นถนนเลย
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดถนนไปนี่เชื่อม
ถนนรอบหน้า
ใส่ตัวสิเฮาเฮ็ดมื้อนั้น
เออตัวนี้เสียบด้วยกันตัวนี้
โอ้
ตัวนี้เสริมมามันกว้างเสริมตัวนี้นี่เด้อ
บ่ซั่นก็แล่นรอบบ่ได้แล้วแม่นบ่
ลงมานี่ อย่างนี้ไป
<coughs> ไปช่วย บ่เฮ็ดออกไปถนนใหญ่บ่
บัว จากนี้ไป
ห่วยขับแล่นล่วงถนนระเบียงแล่นล่วงถนนใหญ่ระเบียง
เรียนว่า เรียนคนมาเขามา
หึ เอ้ยไก่เขาเขย่าเข้ามานำแน่ล่ะมาชม
บ่ เสนอกินแล้ว
ฮะ
เจ้าของเรียกกินแล้วไปนี่ก็โอ้คุณ
ส่วนเพิ่นเฮ็ดไรหน้าสวนผสมครับข้างบนมีแต่สวนกล้วย ผลหมากรากไม้เต็มอยู่ คนขยัน เฒ่าเราบ่อยู่ซื่อขยันครับผู้เฒ่าหมู่นี่ โอ้ เพิ่นบ่อึดเพิ่นเลยบ่อยาก
คำแล้ว คำแล้ว
ฮะ
แต่เก่าปานนี้มาเนาะ
อิหยังก่อ
คำแล้วสนอง
สิเลิกแล้วบ่นี่ ว่าสิบ่พาเลิกง่ายอะ
ว้าย
โอ้
ผมไปก็ไปนี่
ยายอะไรงัวเขาคอกให้บ่น้อบาดนี้เนาะ มาเฮ็ดงานไปช่วยแล้วบ่ได้กลับง่ายเลยมื้อนี้ มื้ออื่นจังสิมาต่อใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง ไปช่วยแล้ว มอบงานให้แล้ว เฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่ว่าซั่นแล้วว่า <laughs> มีหยังแหน่ล่ะในหั่นน่ะ กาแฟมีบ่ล่ะกาแฟ ฮะ กาแฟมีบ่กาแฟ
นี่
บ่มี โอ้ก็กินแต่เครื่องดื่ม อันเถอะว่าฮะคือกินแต่อัน เอ็มเกินร้อยแท้ โอ้พะเยช่วย อ้าว ไปกลับก่อนสิย่างไปเอารถก่อน เวลามื้ออื่นมื้อไหนสิมา เฮ็ดให้มันแล้วดอกมื้ออื่นนี่จังได๋ต้องแล้ว โอ้ ถนนรอบหน้าครับ สองตายายเพิ่น เฮ็ดไร่นาสวนผสมข้างบนก็เป็นสวนกล้วย สวนหมากไม้ สวนต้นพร้าวสวนพร้าวพร้าวน้ำหอมเพิ่นอยู่ข้างบนพุ่น มีโซลาร์เซลล์ เจาะน้ำบาดาล เฮ็ดโซลาร์เซลล์พร้อม บาดาลสองบ่อพุ่นอยู่ข้างบน <coughs> อื่นลุงอ้วนก็สิได้ มา เก็บงานให้เพิ่นให้มันแล้ว ว่าซั่นบ่มีสิได้ไปไสละ สองเท่านี่ให้มาเฮ็ด ให้จนแล้วว่าซั่น คู่ตัวนี้ถนนตัวนี้ก็ เฮ็ด ไว้ให้เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่า ให้เสริมออกอีกซั่น เสริมก็สิได้เสริมอยู่คันทดลองให้เพิ่นมาทวงซะก่อนยังสิกล้าเฮ็ดไป มื้อยังสิมาเฮ็ด เพิ่นจัก 3-4 เมตรพุ่นละ ยันขับรถเก๋งตกคันคู่ติ <laughs> มีรถเก๋งหน่อย โอ้ผู้เฒ่า อื่นสิมาเก็บงานพี่น้องไอ้มื้ออื่น มื้อนี้ค่ำแล้วบรรยากาศ งัวก็บ่ได้ไปเบิ่งไปเข้าคอกเลยมื้อนี้ ปล่อยไปหันสักวันมีลวดอยู่ดอก โอ้ย เจ้าของเพิ่นมาบอก งานมาสิเฮ็ด ความกว้างเท่าใดความสูงเท่าใด เตรียมอื่นมาก่อนแล้ว เกิดมาฮอดก็สิได้เฮ็ดรถ วันนี้ก็สิได้ ดันมาใส่ มั่งคันหน้างานสร้างตัวมืออื่น งานช้างเมืองสุรินทร์ตัวนี้ คันคู่บ่นี่น้อยพี่น้องเอ้ย ว่าให้ดันลงมามั่งลงมาว่าท่าน โถโถ นี่ช่วยนี่คือเฮ็ดจัดหนักแต่ว่า งานงอกงานงอก มันคันคู่ในเพียงเอวนี่ สิให้มั่งเบิดบ่นี่ ว่ามันสั่นๆ สิลื้อออกดันออก มันง่ายคู่มันใช้คู่ข้างล่างก็ว่าได้ โอ้ คันคู่เพียงเอว <coughs> โอ้ย <coughs> เป็นหวัดเป็นไรพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลาย ไอ้กระหอกกระแหกอากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเริ่มเย็นเลยนะพี่น้องเอ้ยมือนี่ทางหนองคาย ทางเขตอื่นเป็นไงน้อ เสแดง เสแดง โอ้เฮียงน้อง ปลูกยังแน่สวนน่ะนี่ โอ้เหลียวขามฟากไป เหลียวขามฟากขามห้วยไปเห็น น้องเห็นนุ่งครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดสวนกันได้นี่ก็ได้ มีแต่เกษตร หอมแอมเช้านี่ เดี๋ยวปีนขึ้นคู่จังไรก่อน โอ้ยขึ้นได้บ่ล่ะบัดนี้ ขึ้นได้บ่พี่น้องเอ้ยสูงแท้ โครงการนี้ยังเขาจะมาจกคู่จก ลอกน้องไว้เนาะ ออกลำห้วยไว้นี่ฮะ ขออนุญาตถ่ายบักอือเด้อน้องเด้อ โอ้ถ่ายบักอืองามก่อน ฮะ อือพันไหนเนี่ย อือพันไหนอือพันไหน โอ้บ่ได้ขึ้นมาอีกเที่ยวเว้ยเทิงนี่ไหม โอ้ยจักพยสวยเราเฮ็ดอีหยังดอก เพิ่นเฮ็ดถนนรอบหน้าว่าซั่น ขับรถเก๋งน้อยแล่นอ้อมหน้าว่าซั่นว่า <laughs> ก็เลยสิเฮ็ดกว้างๆให้เพิ่นจักหน่อยย่านนั่นรถเก๋งพาเปลี่ยนลงคู่ ฮะ เพิ่นสิเฮ็ดทาง ถนนรอบถนนนั่นรอบหน้าเลยว่าซั่น เวลาใส่ปุ๋ยใส่หยัง หว่านข้าวหว่านน้ำมันจังใส่รถแล่นรอบรถว่าซั่น เอาเบิดเงินเฮ็ดรถซะดอกมีหน้าที่เฮ็ดเฮ็ดเอาดอกว่าซั่นดอก <laughs> มีหน้าที่รับจ้างรับจ้างเอาดอกว่าซั่นดอก โอ้ โอ้กล้วยคืองามแท้น้อง
มันมักดินแบบนี้
กล้วยหยังนี่กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอม
กล้วยน้ำว้าเฮานี่ล่ะ
โอ้
พ่อข้าวต้มนี่ล่ะ
พุ่นทั้งพุ่นแหล่ปื้อๆเลยพุ่น ปลูกปีฝนมันหันบ่นี่
มันมักดินแบบนี้
โอ้มันมักดินไหมเนาะดินจกขึ้นไหมเนาะ
ดินมันเป็นดินใหม่พร้อม เขาว่าสิขยายอีกอยู่บ่ทันได้จอดกัน
คือไว้เขาจกริมพี่ เอาคู่ตัวนี้เฮ็ดคันแดนไปโลด ให้เขาเอาตามลำห้วย
ตามลำห้วยพง
โอ้เขาจกตามลำห้วย
ห้วยมันนี่ล่ะห้วยมันความแม็กซี่ล่ะ
เออ มันก็เลยเป็นห้องอจอยไอ้แจ๊ะบัดนี้
อันนั้นก็วางดิน หน้าพญาย มีไรหนึงก็ เกือบเบิดเลย
ลำห้วยโคตรไปใส่ก็ไปลำห้วยตัวนี้
ครับ
โอ้ย ไม่หยังเนาะยายงูก็งักขึ้นนั่นขึ้นเถอะเนาะ มาอั่น ปรับให้ปรับนายพ่อใหญ่ช่วย ปลูกอีหยังคืออยู่คำอยู่มืดแท้
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่บงผัก
ขั้นไปขายคุ้มพุ่นได้เด้อสมผักเขียวปี <laughs> เอาไปขายแน่สมผักเขียวปีผู้เฮ็ดหลายสนอก
เออ
<laughs>
อยู่หน้าบ่ได้ปลูกหยังไว้พวก
ปลูกอยู่เฮ็ดคือกันแหละกับผสมผสานกันจักอันใดเป็นอันใด เออหลายคือกันนี่ล่ะ เออ ไปตัดโคกได้อันข้างหมักแตงหมักทั่วนี่
ป้ายางของผม
ข้างหมักทั่วสนอก
ป้ายางของผมไปตัดผมได้พวก
โอ้
ไกลอยู่
<laughs> เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดน้ำมืดบ่อยากปะนี่ โอ้เพิ่นมาลอกคลองครับ ลอกคลองห้วย ห้วยน้ำเดิม ห้วยไปใส่เพิ่นละจกน้ำห้วยเลย ขดเขี้ยวเลี้ยวโง่ ไปน้ำห้วย ห้วยสาธารณะ น้ำเดิม ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานมื้อนี้ ค่ำมับบ่แล้วเลย มื้ออื่นยังมาต่อใหม่ พอดีละ นายจ้างเพิ่นมาเบิ่งให้แล้ว เฮ็ดไปจั่งใดมาจั่งใดเพิ่นบอกแล้ว มื้ออื่นก็มีแต่มาเฮ็ดไปเลยบัดนี้ มันท่อนตะคันนามันใหญ่ๆ หมู่นี่ติ ทั้งใหญ่ทั้งลึกทั้งยาวตัวนี้ ทั้งสูง ม้างหูอื้มตัวนี้ ครับ สำหรับแลงนี้ก็ลุงอ้วนก็สิได้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งรับชม ช่องของลุงอ้วนบ้านนา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ จากลุงอ้วน สำหรับค่ำแลงนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ